14 Studio.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel 14 Studio เดี๋ยวเราจะให้นุกไปเกริ่นเพิ่มเติมกันก่อนนะครับ
ก่อนจะไปเริ่มเข้าเรื่องกันผมขอเกริ่นก่อนก็แล้วกันครับสำหรับ Decade vs Zi-O แล้วก็ Zi-O vs Decade ครับสองภาคนี้นับเป็นตอนพิเศษจากซีรีส์ Kamen Rider Zi-O ครับที่ทำให้โซโกะแล้วก็ซึคาสะเนี่ยได้รับบทเด่นทั้งคู่ โดยที่ทั้งสองภาคจะมีภาคละ 3 ตอน รวมทั้งหมด 6 ตอนครับ วิธีการดูถ้าไล่ตามไทม์ไลน์ก็ต้องดูภาค Decade vs Zi-O จบก่อน 1-3 ตอน แล้วค่อยไปดู Zi-O vs Decade ต่อ เพื่อบทสรุปที่สมบูรณ์ แต่ถ้าเราดูแบบเรียงตามไทม์ไลน์ครับปริศนาหลักๆของภาค Rider Time สองภาคนี้มันจะเฉลยในภาค Decade vs Zi-O ไปค่อนข้างเยอะแล้วครับทำให้พอดูภาค Zi-O vs Decade ต่อเนี่ยมันจะค่อนข้างเดาเนื้อเรื่องได้เยอะ โดยเฉพาะพอเห็นซึคาสะปรากฏตัวเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลยว่าซึคาสะเขาพยายามทำอะไรอยู่ครับ คือถ้าเราดูแบบเรียงตามไทม์ไลน์ครับอารมณ์เราจะเหมือนดู Star Wars ครับดูเรียงจากภาค1ถึง6อะแต่ถ้าเราดู Zi-O vs Decade ก่อน แล้วค่อยดู Decade vs Zi-O เนี่ยอารมณ์ที่ได้มันจะเหมือนกับดู Star Wars 4ถึง6ครับแล้วมาดู1ถึง3ต่อ แต่สุดท้ายแล้วเราอยากจะดูแบบไหนก็ลองเลือกกันได้ครับ จะดูแบบสลับกันไปทีละตอนก็ได้นะ ได้อรรถรสดีครับ แต่สำหรับคลิปสรุปคลิปนี้ครับ ผมจะขอสรุปแบบเรียงตามไทม์ไลน์เลยก็แล้วกันเพื่อความเข้าใจง่ายครับ เพราะงั้น part นี้เราจะมาลุยกันที่เรื่องของ Decade vs Zi-O กันก่อนครับ ใครที่อยากดูแบบ Star Wars ก็รอคลิป Zi-O vs Decade แล้วค่อยดูคลิปนี้ก็ได้นะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพลงมา โทคิวะโซโกะเนี่ยได้ตื่นขึ้นในบ้านหลังหนึ่ง โดยที่บ้านหลังนั้นมีคนอื่นๆอีก 8 คนทำให้ภายในบ้านที่ว่านี้ครับมีอยู่ทั้งหมด 9 คน อันประกอบไปด้วยโทคิวะโซโกะผู้เป็นนักบาสโรงเรียน อูผู้เป็นลูกประธานบริษัทไอทีผู้ร่ำรวย ชวอสผู้เป็นทนาย ออร่าผู้เป็นนักแสดงสาวหน้าใหม่ไฟแรง คุองมิสะผู้เป็นนักเรียนสาวม.ปลาย แม่บ้านที่หน้าเหมือนกับเจ๊ทุเรียน ยากุซ่าที่หน้าเหมือนซิดคนขายล็อกซีด มีลุงคนรวย แล้วก็ชายที่คุ้นหน้าคุ้นตาเราดีครับ นั่นก็คือโอโนเดระยูสุเกะนั่นเอง ซึ่งทั้ง 9 คนครับได้สติขึ้นมาแล้วก็พบว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ในบ้านพักตากอากาศกลางเกาะแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเกาะนั้นเนี่ยรายล้อมด้วยทะเลไม่มีทางออกไปไหนเลยครับ พวกเขาพยายามหาความเชื่อมโยงว่าพวกเขาเนี่ยถูกพาตัวมาที่นี่ด้วยสาเหตุอะไร ตอนแรกเขาก็เชื่อกันว่าอาจจะเป็นรายการวาไรตี้แกล้งกันเล่นอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่มีความเชื่อมโยงใด ๆ เลย แต่ทว่าตอนนั้นเองทีวีในห้องก็ได้ฉายภาพของตัวตลกปริศนาขึ้นมา ตัวตลกปริศนาเนี่ยประกาศว่าทุกๆคนที่อยู่ในห้องนี้คือผู้ถูกเลือก ที่จะต้องเล่นเกมพระราชา ซึ่งผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวของเกมนี้ ก็จะกลายเป็นราชาผู้ครอบครองโลกใบนี้ ในขณะที่พวกผู้ใหญ่เถียงกันอุตลุดโซโกะกลับรู้สึกสนใจครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความฝันตั้งแต่ยังเด็กว่าเขาอยากจะเป็นราชา ตัวตลกปริศนาได้ประกาศกติกาของเกมพระราชาเกมแรก นั่นก็คือการหาเก้าอี้ให้ตัวเองนั่ง โดยที่ต้องไปหาที่อื่น ห้ามใช้เก้าอี้ที่อยู่ในห้องโถงนี้ โดยใครที่หาเก้าอี้ให้ตัวเองไม่ได้ภายใน 10 นาที ก็จะถูกปรับแพ้ไป โซโกะมองว่าเกมน่าสนุกดีเลยบอกให้ทุกคนลองเล่นดูยกเว้นตะลุงยากุซ่าที่ปฏิเสธจะเล่นแน่นอนว่าทุกคนสามารถหาเก้าอี้ให้ตัวเองได้หมดยกเว้นลุงคนรวยแต่มิสาก็หาเก้าอี้มาเผื่อลุงไว้แล้วนั่นทำให้มีผู้เล่น8คนผ่านเงื่อนไขรอบแรกไปได้มีเพียงลุงยากุซ่าที่ไม่เล่นตามเกมเอาแต่บ่นให้มาเสิร์ฟน้ำชาให้เขาสักทีและเมื่อเวลาหมดลงผู้ที่พ่ายแพ้ก็ต้องโดนเกมลงทัณฑ์ ตัวตลกปริศนาเรียกตัวอนาเธอร์ริวคิออกมาจากกระจกซึ่งอนาเธอร์ริวคิก็พุ่งเป้าไปที่ลุงยากุซ่าทำการดูดพลังชีวิตของลุงยากุซ่าจนตายจากนั้นก็หายตัวไป ลุงคนรวยเห็นแบบนี้ก็เลยเริ่มให้เงินกับคนอื่นๆรอบตัวเพื่อให้ความช่วยเหลือกับเขาโดยชวอสก็รับเงินไปอย่างเต็มใจ คืนนั้นเองผู้รอดชีวิตก็นั่งจิบชาพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเริ่มคิดกันจริงจังว่าเกมพระราชาเนี่ยมันคือเรื่องจริงนะโซโกเริ่มรู้สึกแล้วว่าเกมพระราชาเนี่ยมันไม่น่าสนุกแล้ว คุณแม่บ้านก็เริ่มกังวลครับเพราะเธอสัญญากับทางบ้านไว้ว่าจะไปทำเต้าหู้ผัดเผ็ดให้ทุกคนกินเธอก็เลยอยากขอตัวกลับบ้านแต่ทว่าเกมที่2ก็ได้เริ่มต้นขึ้นพอดีกติกาของเกมที่2ก็คือให้หาของที่สามารถเอามาทำหม้อไฟได้จากภายในตัวบ้านคนละชิ้นใครที่หาไม่เจอภายใน10นาทีก็ต้องเป็นคนแพ้ไป ทุกคนกระจายตัวกันออกหาของทันทีซึ่งส่วนมากก็จะพบเป็นพวกหม้อหลายๆแบบ ลุงคนรวยที่เคลื่อนที่ช้าก็เริ่มมีปากเสียงกับชวอสเพราะก่อนหน้านี้เขาให้เงินชวอสไปแต่ชวอสก็ปฏิเสธที่จะให้หม้อของเขากับลุงคนรวย โชคดีที่มิสะเจอหม้อเล็ก2ใบเธอเลยแบ่งให้ลุงคนรวยใบหนึ่งลุงคนรวยเลยขอให้มิสะเนี่ยไปเป็นภรรยาของเขาทีและเมื่อครบ10นาทีก็เหลือผู้แพ้เพียงคนเดียวนั่นก็คือคุณแม่บ้านนั่นเองนั่นทำให้เธอโดนอนาเธอร์ริวคิปรากฏตัวขึ้นมาฆ่าเธอในทันทีและเมื่อเหตุการณ์สงบลงพวกโซโกะก็มาเช็คดูและพบว่าแม่บ้านเนี่ยตายไปแล้วภายในวันเดียวมีคนตายในบ้านหลังนี้ถึง2คนทว่าเสียงกรีดร้องของมิสะก็ดังขึ้นเพราะเธอพบศพของลุงคนรวยนอนจมกองเลือดอยู่ที่ประตูบ้านไม่ใช่แค่2แต่มีคนตายถึง3โดยเฉพาะลุงคนรวยที่ศพมีร่องรอยการฆาตกรรมโดยของมีคมซึ่งเกิดจากฝีมือของมนุษย์อย่างชัดเจนแตกต่างจากศพที่ถูกอนาเธอร์ริวคิฆ่านั่นทำให้ยูสุเกะตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายที่ฆ่าลุงคนรวยอาจจะเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตนี่แหละซึ่งทันใดนั้นเองครับคาโดยะซึคาสะก็ได้ปรากฏตัวขึ้นทักทายยูสุเกะที่หน้าประตูบ้านนั้นเอง ยูสุเกะกับซึคาสะนั่งพูดคุยกันเพราะไม่ได้เจอกันนานซึ่งทุกคนก็มองว่ามันแปลกเพราะคนที่นี่ไม่มีใครรู้จักกันเลยแต่ที่แปลกกว่าก็คือทำไมถึงมีเต้าหู้ผัดเผ็ดตั้งอยู่บนโต๊ะได้อูจำได้นะครับว่าคุณแม่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะกลับไปทำเต้าหู้ผัดเผ็ดที่บ้านพอดีหรือว่าอาหารพวกนี้มันอาจจะถูกบันดาลตามความต้องการสุดท้ายของคนที่ตายไปแล้วก็ได้ทุกคนเลยคุยกันเรื่องของที่อยากกินซึ่งมิสาก็บอกว่าเธออยากกินโอโคโนมิยากิเพราะพ่อของเธอทำโอโคโนมิยากิอร่อยมากด้านยูสุเกะก็ซักไซซึคาสะทันทีเพราะเขาคิดว่าซึคาสะจะต้องรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเกมพระราชานี่แน่ๆ ซึคาสะบอกว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนช่องว่างระหว่างเวลา ไม่ว่าคนจากมิติเวลาใดก็สามารถถูกดึงตัวมาได้ทั้งนั้น ซึ่งเป้าหมายของเกมนี้ก็เพื่อหาโซโกะที่แท้จริง โซโกะที่แท้จริงนั้นจะกลายเป็นจอมมารผู้มีชะตากรรมจะต้องกลายเป็นโอมาจิโอ และซึคาสะก็กำลังไล่ตามหาตัวโซโกะที่แท้จริงมาจนถึงบ้านหลังนี้ซึคาสะบอกว่าโซโกะที่แท้จริงตอนนี้ได้ใช้พลังไปเยอะมากและดูเหมือนว่าเขาก็จะอ่อนแอลงมากซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเกมพระราชานี้ก็เป็นได้ อูมองว่าเรื่องที่ซึคาสะเล่ามันไร้สาระเพราะจอมมารมันมีแค่ในนิทานเท่านั้นที่สำคัญที่สุดก็คือการตามหาตัวคนร้ายที่ฆ่าลุงคนรวยต่างหากอูจำได้ว่าในห้องโถงนี้มีขวานเล่มใหญ่อยู่เล่มหนึ่ง และตอนนี้มันกลับหายไปซึ่งนั่นน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ในการฆาตกรรมชวอสลุกขึ้นชี้ตัวคนร้ายทันทีเขากล่าวหาว่าคนร้ายก็คือมิสะนั่นเองเพราะมิสะไม่ชอบใจที่โดนลุงคนรวยขอแต่งงาน แต่โซโกะก็แย้งว่ามิสะเนี่ยไม่เหมือนคนที่จะฆ่าคนอื่นได้นั่นทำให้โซโกะและมิสะเนี่ยเกิดถูกใจกันขึ้นมาแต่ซึคาสะก็ลั่นวาจานะครับว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยไม่มีใครเชื่อใจได้ทั้งนั้นเพราะที่นี่ถือเป็นสถานที่ที่พิเศษเป็นช่องว่างระหว่างเวลาที่เชื่อมต่อกับมิติจำนวนมากทุกคนที่มาที่นี่เป็นคนแบบไหนมาจากช่วงเวลาใดก็ไม่อาจจะรู้ได้เลยต่อให้รูปร่างเหมือนมนุษย์แค่ไหนแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอาจจะไม่ใช่มนุษย์เช่นกัน เช้าวันต่อมาตัวตลกปริศนาก็เริ่มประกาศเริ่มเกมที่3ทันทีตอนแรกซึคาสะปฏิเสธที่จะเล่นด้วยแต่ตัวตลกก็บอกว่าซึคาสะต้องเล่นเพราะเขาเป็นผู้เกี่ยวข้องสุดๆกับเกมนี้เลยตัวตลกเริ่มประกาศกติกาของเกมที่3ทันทีนั่นก็คือการให้ทุกคนเป่ายิงฉุบพร้อมกันทั้งหมดและต้องมีผู้แพ้หรือผู้ชนะเพียงคนเดียวภายใน5รอบเท่านั้นไม่อย่างนั้นทุกคนจะโดนฆ่าทั้งหมดผู้เล่นทุกคนจึงเริ่มเป่ายิงฉุบกันไป3รอบติดแต่ก็แน่นอนว่ามันต้องออกกันแบบกระจัดกระจายทำให้หาคนแพ้เพียงคนเดียวไม่ได้ซึคาสะเลยบอกให้ทุกคนหยุดก่อนเพราะถ้าหาคนแพ้ไม่ได้ในอีก2รอบเนี่ยได้ตายหมู่แน่มิสาเลยบอกให้ทุกคนออกค้อนซะเดี๋ยวเธอจะออกกรรไกรและยอมแพ้เองแต่ว่าออร่าไม่เชื่อใจเพราะคิดว่ามิสะกะจะล่อให้ทุกคนออกค้อนแล้วตัวเองก็ออกกระดาษเอาชนะไปเพียงคนเดียวแต่ทว่ามิสะบอกว่าเธอไม่เหมือนกับออร่าเพราะว่าเธอเนี่ยมีแผนอยู่ ทุกคนจึงเป่ายิงฉุบรอบที่4ตามแผนของมิสะแต่ก็มีออร่าโดดมาออกกระดาษเพียงคนเดียวเพราะว่ายังไม่เชื่อใจมิสะแต่สุดท้ายแล้วรอบที่5ทุกคนก็ไม่มีทางเลือกจำเป็นจะต้องลุยตามแผนของมิสะเท่านั้นไม่งั้นก็ตายหมู่ซึ่งมิสะก็ยอมออกกรรไกรและเป็นผู้แพ้แต่เพียงคนเดียวจริงๆอนาเธอร์ริวคิจึงปรากฏตัวขึ้นทันที มิสะขอให้โซโกะเอาชนะเกมนี้ให้ได้ก่อนที่จะหนีออกไปแต่สุดท้ายเธอก็ถูกอนาเธอร์ริวคิฆ่าตายต่อหน้าโซโกะ ทันใดนั้นเองโอโคโนมิยากิที่มิสะเคยบอกว่าอยากกินก็ปรากฏขึ้นบนโต๊ะอาหารทันที ซึ่งก็ตรงตามที่อูสันนิษฐานเอาไว้ว่า อาหารที่ผู้ตายอยากกินที่สุด จะถูกบันดาลให้ปรากฏบนโต๊ะอาหารซึคาสะคิดว่าถ้าผู้รอดชีวิตเห็นคนตายบ่อยๆเข้า อาจจะทนไม่ไหวกับเกมนี้กันไปเองก็ได้ แต่ชวอสก็แย้งว่า เธอคนนั้นเลือกที่จะตายเอง ถ้าทนเกมนี้ไม่ไหว ก็เป็นแค่มนุษย์ที่อ่อนแอคนหนึ่งเท่านั้น ยูสเกะพาโซโกะกลับมานั่ง และถามซึคาสะว่าจะเอายังไงต่อ ถ้ามีแผนการก็ช่วยบอกกันหน่อย ซึ่งแผนของซึคาสะก็มีแค่การหาตัวโซโกะที่แท้จริงให้เจอ ไม่งั้นเขาก็ไม่มีทางยอมแพ้แน่นอน ตัวตลกปริศนาเลยเริ่มประกาศเกมที่ 4 ต่อทันที ซึ่งกติกาก็ง่ายๆ นั่นก็คือการเล่นซ่อนหา อนาเธอร์ริวคิจะเป็นยักษ์และออกตามหาผู้รอดชีวิตทุกคน ใครที่ถูกเจอตัวเป็นคนแรกก็แพ้ไป ซึ่งทุกคนก็สามารถรอดจากสายตาของอนาเธอร์ริวคิไปได้ทั้งหมด ออร่ามีการอาศัยจังหวะที่อนาเธอร์ริวคิเดินผ่านไป เพื่อเปลี่ยนที่แอบ ซึ่งชวอสก็เห็นว่าเป็นแผนที่ดี ก็เลยคิดจะเปลี่ยนที่แอบเหมือนกัน แต่จังหวะที่เขาออกมาจากที่ซ่อน เขาก็โดนใครบางคน เอาขวานจามเข้าที่หน้าอย่างจัง สุดท้ายพออนาเธอร์ริวคิหาใครไม่เจอ แต่ก็มีคนตายเพิ่มมาอีกหนึ่งคน นั่นทำให้อนาเธอร์ริวคิหายไปโดยที่ไม่ได้ฆ่าใครเพิ่มเติมเลย ยูสุเกะเข้าตรวจสอบศพของชวอสโดยมีซึคาสะตามเข้ามาด้วย แล้วก็พบว่าชวอสยังไม่ตาย และทิ้งท้ายไว้ว่าเขาอยากกินมันจูพิษก่อนที่จะสิ้นใจตายไป ซึคาสะเลยเปิดใจกับยูสุเกะว่า เขาต้องตามหาโซโกะที่แท้จริงให้ได้ แล้วก็กำจัดมันซะเพื่อช่วยโลกทั้งหมดเอาไว้ ในขณะที่โซโกะกำลังจะกินมันจูที่อยู่บนโต๊ะ ยูสุเกะก็รีบเตือนก่อน เพราะเขาเป็นคนได้ยินชวอสพูดเองว่ามันอยากจะกินมันจูพิษ ชวอสมันกะจะลากคนอื่นไปตายกับมันด้วย ออร่าก็เริ่มกระวนกระวายว่าใครเป็นฆาตกรกันแน่ ไหนจะต้องหนีจากสัตว์ประหลาดอีก แต่ยูสุเกะก็ออกความเห็นว่าอาจจะมีคนอื่นนอกจากพวกเขาแอบซ่อนอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ โซโกะเริ่มถอดใจ และมองว่าถึงชนะเกมพระราชาพันนี้ไปก็ไม่มีความหมาย จากนั้นตัวตลกปริศนาก็เริ่มประกาศกติกาของเกมพระราชารอบสุดท้าย นั่นก็คือการตามหาหีบสมบัติที่ซ่อนอยู่ในตัวบ้าน และใช้งานของในหีบนั้นให้มีประโยชน์มากที่สุด ใครที่เหลือเป็นคนสุดท้ายก็ชนะไป เพราะว่ารอบนี้จะมีการปล่อยอนาเธอร์ริวคิออกมาตามล่าผู้รอดชีวิตระหว่างเกมด้วย ซึ่งทุกคนก็แยกย้ายกันออกตามหาหีบสมบัติทันที โดยซึคาสะรอดจากสายตาของอนาเธอร์ริวคิไปได้ และได้พบกับหีบที่ซ่อนอยู่ และเมื่อเขาเปิดดูในหีบก็พบว่าในหีบนั้นมีมีดอยู่ พอเห็นว่าของที่อยู่ในสมบัติคืออาวุธซึคาสะก็อ่านเกมออกทันที ว่าจุดประสงค์ของเกมนี้คือการให้ผู้รอดชีวิตฆ่ากันเองจนเหลือเพียงคนสุดท้าย ด้านอูก็พบปืนในห้องน้ำซึ่งก็โชคดีที่เขาไหวตัวทัน เพราะว่าออร่ากำลังย่องมาจะเอาดาบแทงอูจากด้านหลังนั่นเอง ออร่าก็พยายามจะบอกว่าเธอล้อเล่น แต่ก็ไม่ทันแล้ว เพราะว่าอนาเธอร์ริวคิปรากฏตัวขึ้นแล้วก็ฆ่าออร่าต่อหน้าอู ทว่าขณะที่อูพยายามจะหลบหนี เขาก็โดนขวานปาดเข้าที่คอจนเลือดทะลัก ด้านโซโกะก็หมดอาลัยตายอยากไม่อยากจะเข้าร่วมเกมอะไรอีกต่อไปนั่นทำให้ฆาตกรได้จังหวะปาขวานแบบบูมเมอแรงสเน็กปักเข้าที่กลางอกของโซโกะจนร่วงไป ซึคาสะที่ออกสำรวจบ้านก็ได้เจอกับยูสุเกะที่ออกมานั่งอยู่นอกบ้านยูสุเกะพอเห็นซึคาสะก็บอกว่าเขาเจอหีบแล้วแต่ว่าเปิดไม่ออกเขาเลยเก็บไว้ให้ซึคาสะเนี่ยแหละซึ่งพอซึคาสะลองเปิดดูมันก็สามารถเปิดได้ปกติแล้วก็พบว่าในนั้นมีมีดอยู่ด้านในแต่นั้นก็ทำให้ซึคาสะไหวตัวทันว่ายูสุเกะหลอกเขาซะแล้ว ยูสุเกะชักขวานออกมาและจามเข้าใส่ซึคาสะทันทีแต่ซึคาสะก็สามารถป้องกันเอาไว้ได้ ฆาตกรที่ฆ่าผู้รอดชีวิตไปหลายคนแท้จริงแล้วก็คือยูสุเกะนั่นเอง ยูสุเกะรู้ดีว่าซึคาสะคือคนที่รอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายและถ้าฆ่าซึคาสะได้เขาก็จะกลายเป็นราชาของโลกใบนี้แน่นอนว่ามันไม่ง่ายครับเพราะว่าซึคาสะสามารถรับมือยูสุเกะแล้วก็ปลดอาวุธยูสุเกะได้ด้วยซึคาสะก็เลยเข้าใจว่ายูสุเกะคนนี้เป็นยูสุเกะจากโลกคู่ขนานอื่นไม่ใช่ยูสุเกะที่เขารู้จักแต่ถึงอย่างนั้นซึคาสะก็ไม่กล้าลงมือฆ่ายูสุเกะในทันทีนั่นทำให้ยูสุเกะได้จังหวะควักมีดในหีบออกมาแล้วก็แทงเข้าใส่ท้องของซึคาสะ ยูสุเกะประกาศชัยชนะทันทีว่าผู้ชนะของเกมพระราชานี้ก็คือเขา แต่ทว่าโซโกะกลับปรากฏตัวขึ้นซึคาสะจึงรู้ทันทีว่านี่ก็ไม่ใช่โทคิวะโซโกะที่เขารู้จักเช่นกัน โซโกะจึงเปิดรอยแผลของเขาให้ดูทำให้รู้ว่าโซโกะคนนี้เป็นหุ่นยนต์เพราะในมิติของเขามนุษย์ได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้วเหลือเพียงแค่หุ่นยนต์เท่านั้นอูที่โดนปาดคอก็ยังคงอยู่เช่นกันแล้วก็แสดงเห็นว่าตัวจริงของเขาก็คือนินจาอวกาศจากนั้นก็บอกลาทุกคนไป นอกจากนี้มิสะก็ยังปรากฏตัวขึ้นในรูปแบบของวิญญาณซึคาสะเลยรู้เลยว่าที่มิสะวางแผนจะตายเองในเกมเป่ายิงฉุบก็เพราะเธอเป็นคนตายมาตั้งแต่แรกแล้วมิสะตกใจเหมือนกันที่โซโกะเป็นหุ่นยนต์เพราะอุตส่าห์คิดดีใจที่มีมนุษย์แบบโซโกะอยู่มิสะบอกว่าถ้าเธอได้เกิดใหม่ชาติหน้าเธอจะหาผู้ชายที่เหมือนกับโซโกะให้ได้เลยจากนั้นก็หายไป ยูสุเกะโวยวายเพราะสุดท้ายเขาไม่ใช่คนเดียวที่รอดชีวิตแต่กลับมีทั้งผีทั้งหุ่นยนต์ทั้งนินจาอวกาศรอดอยู่ด้วย เขาก็เลยเข้าไปโวยวายกับตัวตลกปริศนาเพื่อทำให้เขากลายเป็นราชาของโลกตัวตลกปริศนาจึงปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเผยตัวจริงว่าเขาคือนารุทากินั่นเอง นารุทากิเฉลยว่าเกมนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตามหาโซโกะที่แท้จริงที่จะกลายเป็นโอมาจิโอได้เท่านั้น ตอนนี้พลังของโซโกะที่แท้จริงได้อ่อนแอลงซึคาสะจึงรู้ทันทีว่าโซโกะที่แท้จริงนั้นต้องการหาตัวแทนของตัวเองจึงได้เริ่มเกมนี้ขึ้นในช่องว่างของมิติ ถึงยูสุเกะจะได้เป็นราชาของโลกนี้จริงๆแต่มันก็เป็นโลกที่ไม่มีใครอยู่เลยเพราะงั้นมันก็เปล่าประโยชน์มูด้ายังไงล่ะ ยูสุเกะจึงโวยวายหาเรื่องนารุทากิที่หลอกเขาแต่ก็โดนโอมาจิโอที่อยู่ในโลกกระจกซัดพลังไฟเข้าใส่จนตัวของยูสุเกะไหม้สลายหายไป นารุทากิบ่นว่ายูสุเกะไม่สามารถเป็นตัวแทนของโซโกะที่แท้จริงได้ เขาเริ่มท้อแท้ เพราะเขาได้เริ่มเกมนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้ว เกมพระราชานี้ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีวันจบสิ้นเสียที ซึคาสะก็เลยสงสัยว่าทำไมนารุทากิถึงทิ้งร่องรอย แล้วก็นำทางให้ซึคาสะมายังที่แห่งนี้ นารุทากิจึงเฉลยว่า เขาถูกโซโกะที่แท้จริง ใช้งานจนเหนื่อยหน่ายเต็มทีแล้ว เขาคิดว่าถ้าเป็นดีเคดก็อาจจะสามารถจบเกมบ้าๆนี้ก็ได้ ซึคาสะจึงรับปากกับนารุทากิว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างจบลงเอง จากนั้นก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์ดีเคดรวมถึงโซโกะเองก็แปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์จีโอแล้วก็พุ่งเข้าไปต่อสู้กับโอมาจิโอในมิเรอร์เวิลด์ ซึคาสะประกาศกับโอมาจิโอว่าเพื่อช่วยโลกทั้งหมดเอาไว้ เขาจะไม่ยอมให้โอมาจิโอออกไปจากที่นี่ได้อย่างแน่นอน แต่ลำพังซึคาสะกับโซโกะก็ไม่อาจรับมือโอมาจิโอได้ ทันใดนั้นดีเอ็นชิบาร่าและคูกะก็ได้กระโดดออกมาจากโลกต่างมิติเข้ามายังมิเรอร์เวิลด์แล้วก็เข้าต่อสู้กับโอมาจิโอ ระหว่างที่พวกดีเอ็นกำลังสู้อยู่โซโกะก็มอบไรวอตของเซเบอร์ให้กับซึคาสะแล้วขอให้ซึคาสะใช้งานมันที แต่ว่าซึคาสะก็ตอบไปตรงๆว่าเขาใช้งานมันไม่ได้ โซโกะเลยขอให้นำพลังนี้ไปให้คนที่ใช้มันได้และต้องการมัน เพราะว่าการต่อสู้มันยังไม่จบลงตรงนี้แน่นอน โซโกะและซึคาสะร่วมมือกันรุมโอมาจิโออีกครั้ง แต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ และถูกแรงระเบิดของโอมาจิโอขับไล่ออกไป ทันใดนั้นเอง โซโกะในโลกคู่ขนานอื่นก็ได้ตื่นขึ้นท่ามกลางโรงเรียนในแดนรกร้างที่รายล้อมไปด้วยอินเวส และเรื่องราวต่อจากนี้ก็ไปติดตามกันได้ใน Zi-O vs Decade นั่นเองครับ สรุปนะครับ คือณตอนนี้เนี่ยในทุกโลกคู่ขนาน มีโซโกะที่แท้จริงอยู่คนหนึ่ง นั่นก็คือโซโกะที่มีชะตากรรมที่จะต้องกลายเป็นโอมาจิโอ และถ้าโอมาจิโอถือกำเนิดขึ้นเนี่ย มันก็จะซวย มีผลกระทบไปกับโลกหลายใบ เหมือนกับตอนท้ายในซีรีส์จิโอนั่นแหละ ซึคาสะก็เลยจะตามล่าหาโซโกะที่แท้จริงแล้วก็จัดการมันซะ ทว่าเขาก็ได้มาเจอกับบ้านลึกลับในช่องว่างของมิติเวลา ซึ่งเกิดจากการที่โซโกะที่แท้จริงนั้นสูญเสียพลังไปมาก จนต้องหาตัวแทนของตัวเองมารับพลังต่อ โซโกะที่แท้จริงก็เลยบังคับให้นารุทากิเนี่ยสร้างเกมพระราชาขึ้นมา เพื่อเฟ้นหาผู้เหมาะสมที่จะเป็นตัวแทนของโซโกะที่แท้จริง แต่ว่านารุทากิก็เหนื่อยล้าเต็มทีไม่เห็นปลายทาง จนทิ้งเบาะแสให้ซึคาสะตามมาเจอ แล้วก็จบเกมพระราชาลง แน่นอนว่ามันสร้างคำถามขึ้นเยอะในช่วงท้ายครับ เรื่องผี เรื่องหุ่นยนต์ เรื่องนินจาอวกาศ แต่ก็โอเค เพราะว่าซึคาสะเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่าช่องว่างของมิติมันเชื่อมกับโลกคู่ขนานหลายใบ มันจะมีอะไรโดนดึงมาที่นี่บ้างก็ไม่รู้ แต่ไอตอนท้ายอีกเนี่ย ตอนที่ DN ชิบาร่าคูกะโผล่มาเนี่ย คือไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ชัดเจนเหมือนกัน <laughs> แต่ผมมองว่าพวกเขาเนี่ยก็คือเพื่อนๆของซึคาสะจริงๆเนี่ยแหละ ที่พวกเขาเนี่ยกำลังหาทางจัดการกับโซโกะที่แท้จริงจากที่อื่นๆอยู่เช่นกัน แล้วเขาก็เจอช่องทางใน Mirror World ก็เลยกระโดดเข้ามาช่วยซึคาสะจากหลายๆที่นะ แต่สุดท้ายก็โดนโอมาจิโอดีดกลับออกไปทุกคนครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่าเนื้อเรื่องมัน what the fuck นะครับ ซึ่งผมก็คิดเหมือนกันนะ แต่มันต้องดูให้สมบูรณ์ก่อนครับเราค่อยมาตัดสินใจกันอีกที แต่รวมๆแล้วภาคนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เพราะมันปูเรื่องไปสู่ Zi-O vs Decade มากกว่านะครับ โดยรวมแล้วยังคิดว่าอยากให้ทุกคนไปดูนะฮะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยจริงๆมันกำกับให้ตัวยูสุเกะเนี่ยเขามีโป๊ะมาหลายครั้งแล้วนะ ซีนหลายซีนมัน lead มาว่าฆาตกรที่แท้จริงอะมันคือยูสุเกะ แต่ด้วยความที่ว่าเราที่เป็นคนดูไง มันก็ไว้วางใจตัวละครที่เราเคยเห็นกันมาตลอดอะไรแบบเนี้ย แล้วด้วยความที่มันมีตัวร้ายอย่างพวกไทม์แจ็คเกอร์อยู่ด้วย เราอาจจะไปมองว่าพวกนั้นอาจจะเป็นคนร้ายซะมากกว่า ซึ่งมันก็เป็นการเล่นกับความรู้สึกของคนดูได้ดีนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ส่วนสายเก็บเนื้อเรื่องก็ไปรอติดตามกันใน Zi-O vs Decade กันต่อเลยครับผม
ทั้งนี้นะครับก่อนจากไปก็ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยนะครับ ขึ้นชื่อมันนิดนึง
Yeah
ขอบคุณจริงๆนะฮะเพราะว่าเราคงอยู่ไม่รอดถ้าไม่มีพวกเขา
ครับผม
<laughs> นะฮะ แล้วก็
<laughs> และถ้ามีเพิ่มกันอีกก็จะดีใจอย่างมาก
ถูกต้องครับ คลิปพวกนี้ก็จะเกิดขึ้นอย่างง่ายดายมากขึ้น
ครับผม
นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย